บิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เฟือขาเฟือแข้ง เอาแต่ที่เจ้าของนี่บ่เป็นอันเฮ็ดเวียกอีหยังจักอย่าง เฮานั่งก็จั่งนอนแอกแลกลง ผู้ใดแงงขาอีกต่างหาก ฮู้อยู่บ่ว่าสิมาข้องขาข้อย ข้อยก็สิล้มตั๊ว ให้ข้อยมีอิสระแหน่เป็นหยังล่ะเดี๋ยวนี้ นี่ มันแทนสิเป็นหน้าฮัก มันก็เป็นหน้าตีพู้นเด้บัดเดี๋ยวนี้นั่น สัตว์สิ่งก็ต้องฮู้จักตั๋ว ฮู้จักความตั๋ว คำว่าสัตว์นี่ต้องเรียนรู้คำเว้าของคน เรียนรู้เจ้าของแหน่แหม เว้าแล้วก็ห้วย แมวนี่เว้ย รบกวนกันแท้ๆ ดีมาก เขาดีมาก โย่ ถึงเวลาก็สิได้กินตั๋ว เจ้าก็สิโพดสิโพหลาย บักโม่บักแตง เข้าใจตรงกันเนาะ อย่ามาข้องขาข้อย ข้อยล้มข้อยก็สิแฮ่งยากข้อย บ่แม่นยากเจ้าเด้ ข้อยเลี้ยงเจ้าก็จริงอยู่ เจ้าอย่าลืมว่าเจ้ามาอยู่นำข้อยโดยอัตโนมัติ ข้อยบ่ได้เลี้ยงเจ้าเด้อ ข้อยให้เจ้าข้าวให้น้ำให้เจ้ากิน เจ้าต้องฮู้จักความกว่านี้จักหน่อย เข้าใจอยู่บ่เว้า โย่